สวัสดีครับวันนี้พวกผมโทกับคุงนะครับ วันนี้ผมจะบอกแนวทางการจัด deck เจ้าหญิงสงครามนะครับ สายซึรุ เรามาเริ่มจากสปิริตค่าร่ายน้อยกันก่อนเลยนะครับ ใบแรกนะครับเซงโงคุฮิเมะทันโปโปมีความสามารถคือ Attack Step ของผู้เล่นทุกคน burst ของเราจะไม่ถูกทิ้ง ใบนี้ใส่ สาม ใบนะครับ ไว้กัน burst ถูกทิ้ง เพราะ deck นี้นะครับจะเน้นการใช้ burst เป็นหลัก สามใบ ใบต่อมานะครับเซงโงคุฮิเมะมิซึคิมีความสามารถคือ Attack Step ของผู้เล่นทุกคน เมื่อเราใช้งานการ์ด magic หลังจากเอฟเฟกต์นั้นทำงานนำการ์ดสปิริตเผ่าเจ้าหญิงสงครามในแท้เราหนึ่งใบกลับขึ้นมือ ใบนี้เราไว้เอาซึรุที่ตกหลุมนะครับกลับขึ้นมือมา หรือเจ้าหญิงสงครามที่เราจำเป็นต้องใช้ในสถานการณ์นั้น ใบนี้ใส่สามใบ ใบต่อมานะครับเซงโงคุฮิเมะทามากิมีความสามารถคือ core บนสปิริตของเราทั้งหมดจะมีจำนวนต่ำกว่าเลเวลหนึ่งต้องการไม่ได้นะครับ โดยคู่แข่งก็คือคู่แข่งจะถอด core ถอด core กี่เม็ดไปก็ได้แต่ต้องเหลืออย่างน้อยหนึ่งเม็ดเพื่อเป็นเลเวลหนึ่งหรือว่าถ้าเกิดตัวไหนเลเวลหนึ่งใช้สองเม็ดก็ต้องอยู่สองเม็ดก็คือมันต้องขอให้เหลือแค่เลเวลหนึ่งอืมไว้กันการถอด core จนสูญสลายตาย และมีความสามารถคือเมื่อสปิริตนี้โจมตีนะครับเลเวลสอง สามกับป้องกัน สามารถส่ง soul core บนสปิริตนี้ลงแทนเรา เพื่อนำ core void หนึ่งเม็ดวางบนสปิริตเผ่าเจ้าหญิงสงคราม ที่ไม่ใช่สปิริตนี้ของเราหนึ่งตัว อันนี้ไว้ปั๊ม core ก็ได้ใน turn แรกๆ ที่ซึรุยังไม่ขึ้นมือ หรือการ์ดที่มี Catalyze ยังไม่ค่อยขึ้นมือเท่าไหร่ ใบนี้ใส่สามใบ ใบต่อมานะครับเซงโงคุฮิเมะคิระ and ซาระใบนี้มีความสามารถคือ เมื่อสปิริตถูกอัญเชิญ สามารถแสดงใบบนสุด deck เราห้าใบได้นำการ์ดนำการ์ดนะครับสปิริตเผ่าเจ้าหญิงสงครามหรือคนธรรพ์ที่ชื่อการ์ดไม่ซ้ำกัน จากที่แสดงนั้นอย่างละหนึ่งใบกลับขึ้นมือ การ์ดที่เหลือให้ทิ้ง ใบนี้เราไว้ search ซึรุและมีความสามารถเลเวลสอง สามนะครับ เมื่อสปิริตนี้โจมตีใน turn นี้สปิริตหรือ ultimate ของคู่แข่งหนึ่งตัว บี พี ลบ สามพัน ทำลายสปิริตหรือ ultimate ที่กลายเป็นศูนย์โดยเอฟเฟกต์นี้ หลังจากเอฟเฟกต์นี้ทำงานสามารถส่ง soul core บนสปิริตนี้ลงแทนเราเพื่อให้เอฟเฟกต์นี้ทำงานซ้ำอีกหนึ่งครั้งได้ ก็ที่ใส่มานะครับไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ล่างนะครับ เรามาใช้เอฟเฟกต์บนเพื่อ search ซึรุใบนี้ใส่สามใบ ใบต่อมานะครับเซงโงคุฮิเมะเคมีความสามารถนับ soul burst หลังจากสปิริตเราถูกทำลายสูญสลายโดยคู่แข่งนะครับ อัญเชิญไม่จ่าย cost การ์ดสปิริตนี้หลังจากนั้น สามารถนำการ์ดที่มีเอฟเฟกต์ burst ในมือหรือนอกมือของเราหนึ่งใบไปเซตได้ อืม แล้วก็ เลเวลสอง สามนะครับ หลังจาก burst เราถูกสั่งใช้ สามารถนำการ์ดที่มีเอฟเฟกต์ burst ในมือนอกมือของเราหนึ่งใบไปเซตเพื่อนำ call ที่ไม่ใช่ soul call จากใน trash เราหนึ่งเม็ดไปวาง life เรานะครับ ใบนี้ไปเพิ่ม life แล้วก็ ยังสามารถนำการ์ดในมือหรือนอกมือนะไป burst set ได้อีก คือหลังจากเราใช้ Catalyze ช่อง burst มันจะว่างนะครับ เราก็เลยต้องเอาการ์ด burst ไป set ด้วย skill ของตัวนี้ ใน turn หน้าอีกฝ่ายก็จะต้องมานั่งคิดว่า burst นั้นคืออะไร ไว้ข่มศัตรูได้ แล้วก็เพิ่ม life ค่อนข้างดีด้วย ใบนี้ใส่สองใบนะครับ ใบต่อมานะครับ key หลักของ deck นี้เลย เจ้าหญิงดาบศักดิ์สิทธิ์ซึรุมีความสามารถนะครับ เมื่อสปิริตนี้ถูกอัญเชิญ สามารถแสดงแบบสุด deck เราห้าใบได้นะครับ นำการ์ดที่มีเอฟเฟกต์ burst ทั้งหมดจากที่แสดงนั้นเพิ่มขึ้นมือการ์ดที่เหลือให้ทิ้งนะครับ ถ้าเราเปิดห้าใบนั้นเป็น burst ทั้งหมดเลยแล้วก็นำห้าใบนั้นขึ้นมือเลยครับ เป็นการ์ดเพิ่มมือที่ดีมากๆ และ Catalyze นะครับ เมื่อสปิริตนี้โจมตี สามารถส่ง soul core ลง trash เพื่อสั่งใช้ soul burst โดยไม่สนเงื่อนไขได้ และก็หลังจาก burst นั้นถูกสั่งใช้สปิริตนี้จะไม่ถูกป้องกัน โดยสปิริตของคู่แข่งที่มี cost ไม่เกินสปิริตนี้ ก็คือ cost ห้านะต่ำกว่าห้าห้ามป้องกัน แต่เราจะมีวิธีที่ทำให้ cost มันนะครับ เพิ่มอยู่ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกต่อหรือรอ burst เดี๋ยวรอถึง Brave ก่อนครับ อ่ะใบนี้ใส่ สามใบ ใบต่อมานะครับ เซงโงคุฮิเมะ มิโคโตะมีความสามารถคือหลังจากเราเสีย life ใน turn นี้สปิริตคู่แข่งหนึ่งตัว บี พี ลบหนึ่งหมื่นทำลายสปิริตที่กลายเป็นศูนย์ด้วยเอฟเฟกต์นี้ หลังจากเอฟเฟกต์นี้ทำงานอัญเชิญไม่จ่าย cost การ์ดสปิริตนี้ แล้วก็ skill นะครับ Catalyze แดงขาวเหลือง เออ ลืมบอก ซึรุเป็น Catalyze ทุกสีนะครับ Catalyze แดงขาวเหลืองก็ใช้ได้เฉพาะ soul burst ของแดงขาวเหลืองนะครับ ที่สั่งใช้ได้ อันนี้ก็ส่ง soul core ลง trash สั่งใช้ burst ไม่สนเงื่อนไขนะครับ ที่เป็นแดงขาวเหลือง แล้วก็เมื่อ burst ที่ทำงานนั้น ที่ทำงานโดยเอฟเฟกต์นี้ มีเอฟเฟกต์เลือกเป้าหมายหนึ่งตัว การเลือกเป้าหมายนั้นจะกลายเป็นทั้งหมดแทน คือถ้าเกิดเรา burst set ตัวนี้ไว้นะครับ อย่างนี้ แล้วเราใช้ตัวนี้ตี Catalyze นะครับ แล้วก็ burst ทำงาน ตัวนี้นะมีเอฟเฟกต์คือทำลาย นำก็คือทำให้ บี พี ของสปิริตคู่แข่งหนึ่งตัวนะครับ ลบหนึ่งหมื่นกลายเป็นศูนย์ทำลายทิ้ง ก็จะจะกลายเป็นหนึ่งตัว จะกลายเป็นทุกตัวแทน ทุกตัวก็จะลบหนึ่งหมื่นนะครับ กลายเป็นศูนย์ทำลายทิ้ง ใบนี้ค่อนข้างดีเลย ใส่ไปนะครับสามใบ ใบต่อมานะครับ เซงโงคุฮิเมะ คุองมีความสามารถคือ Soul Burst นะครับ หลังจาก spirit หรือ ultimate คู่แข่งโจมตีนำ Core Void หนึ่งเม็ดวาง life ถ้า Burst นี้ถูกสั่งใช้โดย Catalyze นอกจากนี้เลือกหนึ่งสี และนำการ์ด magic สีที่เลือก ทั้งหมดใน trash เรากลับขึ้นมือ หลังจากเอฟเฟกต์นี้ทำงานอัญเชิญไม่จ่าย cost การ์ดสปิริตนี้ แล้วก็เอฟเฟกต์ at level สอง สาม นะครับ attack step ของผู้เล่นทุกคน เมื่อเราใช้งานการ์ด magic ใน turn นี้สปิริตคู่แข่งหนึ่งตัว บี พี ลบหนึ่งหมื่นอืม skill level สอง สามเราก็ใช้อยู่นะครับ ถ้าเกิดตัวนี้ยืนอยู่บนสนาม แล้วเรามี magic ในสนาม เร็วมี magic ในมือครับ เยอะๆหน่อย แต่ผมเอามาใช้เอฟเฟกต์บนซะส่วนใหญ่ เพราะว่าเอฟเฟกต์บนนะครับ มันเลือก magic จากหลุมขึ้นมือได้ อันเนี้ยข้างล่างเนี่ยอาจจะใช้บ้างเป็นบางครั้ง ใบนี้ใส่สองใบนะครับ ใบต่อมานะครับ จอมราชันเซงโงคุ เกียวมอนจิ มีความสามารถนะครับ Soul Burst หลังจากเมื่อ spirit หรือ Brave นี้ถูกอัญเชิญของคู่แข่งทำงาน หลังจากความสามารถเมื่อถูกอัญเชิญนะครับ ของสปิริตหรือ Brave ถูกทำถูกทำงานนะครับ เอฟเฟกนะครับ ทำลายสปิริตของคู่แข่งกี่ตัวก็ได้ บี พี รวมกันไม่เกิน สองหมื่น แต่จะเอฟเฟกนี้ทำงานเชิญไม่จ่าย cost การ์ดสปิริตนี้ แล้วก็เมื่อสปิริตนี้โจมตีนะครับ ทำลายสปิริต บี พี ไม่เกิน หมื่นห้าพัน ของคู่แข่งหนึ่งตัว เมื่อสปิริตนี้มี Soul Core วางอยู่ ถ้าสปิริตนี้ถูกสปิริตที่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกนี้ อืม โดยเอฟเฟกนี้นะครับ นอกจากนี้ส่ง life คู่แข่งหนึ่งเม็ดลง reserve คือถ้าเกิดเราใช้ skill เนี่ยครับ ทำลายสปิริต บี พี ไม่เกินหนึ่งหมื่นห้าพันเสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดตัวนี้มี Soul Core วางอยู่ ถ้าเกิดถูกทำลายโดยเอฟเฟกนี้เสร็จ เรายิง life คู่แข่งหนึ่งเม็ด อืม ซึ่งตัวเนี้ยผมเอามาใช้แค่เอฟเฟกบน เอฟเฟกล่างก็ตามสถานการณ์ ถ้าสถานการณ์ใช้แล้วดีก็ใช้ไปนะครับ ใบนี้ใส่หนึ่งใบ ใบต่อมานะครับ จักรพรรดิมังกรเซงโงคุ Burning Soul Dragon มีความสามารถนะครับ Soul Burst หลังจากเราเสีย life นะครับ เมื่อ life เราไม่เกินสาม อัญเชิญไม่จ่าย cost การ์ดสปิริตนี้ หลังจากนั้นนำ core ทั้งหมดใน trash มาวางที่สปิริตนี้ นับ Soul Core ด้วยนะครับ อืม ตัวนี้นะครับ มันจะใช้คู่กับการ์ดอะไรก็ได้นะครับ ที่มี Catalyze นะครับใช้ Catalyze เรียกกันมา อันนี้ผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วว่าตัวนี้เก่งไงบ้าง อ่า ใบนี้ใส่หนึ่งใบนะครับ ต่อมานะครับ เรามาฝั่งของ Brave ใบแรกนะครับ ฮิเมะซึรุอิจิมอนจิ มีความสามารถนะครับ Brave นี้กับ Brave นี้นะครับ การ์ด Brave นี้จะไม่ถูกนับในจำนวน Brave ที่รวมร่างได้ของเจ้าหญิงซึรุนะครับ ก็คือ เนี่ยนะครับที่ผมจะทำคือ การให้รวมร่างอย่างนี้ เพราะว่าอันนี้มันจะไม่นับว่ารวมร่างอยู่ เออ คือแบบ จะเรียกไงดี อืม คือมันรวมร่างแหละครับ แต่มันจะไม่นับว่ารวมร่าง ก็เท่ากับว่าเราจะรวมร่างสามใบอย่างนี้ก็ได้ เราใช้อะไรก็ได้หนึ่งใบมารวมร่างเป็นสี่ใบ ก็จะเท่ากับห้า gem cost ก็จะบวกบวกสี่บวกสี่บวกสี่ผมไม่แน่ใจนะว่าตรงนี้มันบวกไหม แต่ว่าใบสุดท้ายน่าจะบวก เช่นผมเอาใบนี้มาเป็นหก ก็จะเท่ากับสิบเอ็ดตัวที่ cost สิบเอ็ดหรือมากกว่าก็มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อืม ใบนี้นะครับ ใส่สามใบ ไว้เล่นกับซึรุดีมาก แล้วก็ Soul Burst นะครับ หลังจากเราเสีย life นำการ์ดสีเหลืองใน trash เราหนึ่งใบกลับขึ้นมือ หลังจากเอฟเฟกต์นี้นะครับ อัญเชิญไม่จ่าย cost Brave นี้ อืม นำการ์ดสีเหลืองในหลุมขึ้นมือได้ ไว้นำซึรุขึ้นมือก็ได้ อืม ใบนี้นะครับสามใบ ใบต่อมานะครับ ให้ดูไปเมื่อกี้แล้ว ดาบชีพอัศนี มิคาซึจิ มีความสามารถนะครับ Soul Burst หลังจากสปิริตแล้วถูกอัญเชิญ หรือสูญสลายโดยคู่แข่ง ใน turn นี้นะครับสปิริตหรือ Nexus คู่แข่งทั้งหมดจะสูญเสียเอฟเฟกต์ทั้งหมดและไม่รับผลเอฟเฟกต์เพิ่มเติม หลังจากเอฟเฟกต์นี้ทำงานอัญเชิญไม่จ่าย cost Brave นี้ คือเอฟเฟกต์นี้จะเอาไว้กันพวกสีขาวก็ดี เพราะว่าพวกสีขาวพวก non-block ได้เนี่ย เอาไปกันก็ดีเหมือนกัน มันจะทำให้เอฟเฟกต์ไร้ผลทั้งหมดเลย คือเอฟเฟกต์จะหายไปทั้งหมดใน turn นั้นนะครับ แล้วก็มี skill นะครับ เมื่อสปิริตโจมตีหรือป้องกัน เมื่อจบการต่อสู้ turn ละครั้งสามารถ นำการ์ดที่มีเอฟเฟกต์ Burst ในมือเราหนึ่งใบไปเซตเพื่อสปิริตนี้จะฟื้นสภาพได้นะครับ คือตีได้สองรอบ อืม ใบนี้นะครับใส่สามใบไว้เล่นกับซึรุหรือจะใช้กับ Burning Soul Dragon ก็ดี อืม ใบต่อมานะครับ ดาบเจ้าวารี ชูซุมารุ เอฟเฟกนะครับ Burst Soul Burst นะครับ หลังจากบนมือคู่แข่งมีการ์ดเพิ่มขึ้นโดยเอฟเฟกของคู่แข่งนะครับ เราดูการ์ดในมือคู่แข่งทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทิ้งการ์ด magic จาก ที่ดูนั้นหนึ่งใบ หลังจากเอฟเฟกนี้ทำงาน อัญเชิญไม่จ่าย cost การ์ด Brave นี้นะครับ แล้วก็ไอ้นี่นะครับรวมร่างเมื่อ Attack Step ของเรา Spirit ที่นี้ถือว่าเป็นเลเวลสูงสุด เอาไปรวมร่างกับตัวไหนตัวนั้นก็จะเป็นเลเวลสูงสุดนะครับ เราใช้รวมร่างกับ Burning Soul ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่มาใช้เอฟเฟกต์บนเพื่อทิ้งการ์ดในมือคู่แข่ง หรือไม่ก็ส่องการ์ดในมือคู่แข่งไปเฉย ใบนี้ใส่ใบเดียว ใบต่อมานะครับ ดาบมังกรเพลิง โอนิมารุ ชินอุจิ มีความสามารถนะครับ Soul Burst หลังจากเราเสีย life ทำลายสปิริต บี พี ไม่เกิน หกพัน ทั้งหมดของคู่แข่ง นอกจากนี้ถ้า Burst นี้ถูกสั่งใช้โดย Catalyze ทำลายสปิริตที่มี Ultra Shield ทั้งหมดของคู่แข่งด้วยเอฟเฟกต์ คู่แข่งด้วยหลังจากเอฟเฟกต์นี้ทำงาน อัญเชิญไม่จ่าย cost การ์ด Brave นี้นะครับ วันนี้ใบนี้นะครับเราไว้สำหรับทำลาย Ultra Shield เพราะใบนี้นะครับมันจะเล่น deck นี้เล่นกับ Catalyze ใบนี้ก็ใช้ได้ดี แล้วก็มี skill นะครับ เมื่อสปิริตนี้โจมตี เมื่อจบการต่อสู้ทำลายสปิริต บี พี ไม่เกิน หมื่นสองพัน คู่แข่งหนึ่งตัว ใบนี้ใส่หนึ่งใบ อืม ต่อมานะครับมา Nexus ใบแรกนะครับ สลักสืบทอดบัลลังก์มีความสามารถคือ draw step ของเรา แทนการจั่วนะครับ สามารถทิ้งการ์ดในมือ สามารถทิ้งการ์ดใบสุดจาก deck เรานะครับหนึ่งใบ เมื่อการ์ดที่ทิ้งนั้นเป็นการ์ดสปิริตเผ่าเจ้าหญิงสงคราม เราจั่วการ์ดสองใบนะครับ เมื่อการ์ดที่ทิ้งนั้นเป็นการ์ด magic นำการ์ดนำคอวอยสองเม็ดวางบนสปิริตเผ่าเจ้าหญิงสงครามของเรา เมื่อเป็นนอกเหนือจากนั้นให้นำกับ ให้นำการ์ดที่ทิ้งนั้นขึ้นมือ อืม ซึ่งใบนี้นะครับ เราจะมาใช้ ทิ้ง เพื่อได้จั่วหรือจะปั๊มคอก็ได้ใบนี้ใส่ใบเดียวพอ เพราะว่ามันมีข้อเสียคือ เออ มันก็ไม่มีข้อเสียอะไรหรอก เพราะว่า ถึงถ้าเกิดทิ้งไปถ้าเกิดไม่ใช่ก็ขึ้นมือ แต่ถ้าเกิดมันทิ้งซึรุไป อันนี้ก็ก็ลองใช้ชุบ ก็ใช้ชุบขึ้นมาได้ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างดี แต่ผมใส่เลือก ผมเลือกใส่แค่ใบเดียวพอ อืม ใบต่อมานะครับ ประตูปราสาทแห่งแคว้นบุปผาเหลือง เอฟเฟกต์เลเวลหนึ่ง สอง นะครับ Start Step ของเราสามารถนำการ์ด Spirit การ์ด Magic ในมือเราหนึ่งใบไปวาง แสดงนอกมือ เพื่อเราจั่วการ์ดหนึ่งใบได้นะครับ ก็คือเราแสดงการ์ดในมือหนึ่งใบ เพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบเพิ่ม ใน Start Step ของเรานะครับ แล้วก็การ์ด Spirit หรือการ์ด Magic ที่วางแสดง จนกระทั่งจบเกมจะเปรียบจะสามารถใช้งานได้เปรียบเสมือนอยู่ในมือนะครับ อืม แล้วก็ turn ของคู่แข่งนะครับ เลเวลสอง ทำลายสปิริตหรือ ultimate สีเหลืองสีแดงนะครับ เขียวฟ้าทั้งหมดที่ฟื้นสภาพ โดยเอฟเฟกของสปิริตหรือ ultimate และ magic คือถ้าเกิดอีกฝ่ายจะเล่น deck ที่แบบ ตีลุกตีลุกนะครับ ก็ จะโดนใบนี้ทำลายทิ้งไปนะครับ ไว้กันพวกตีหลายรอบนะครับ ใบนี้นะครับใส่สองใบ ใบต่อมานะครับ สวนลอยฟ้าของเหล่าเจ้าหญิง มีความสามารถครับ Soul Burst หลังจากเมื่อสปิริตหรือ Brave นี้ถูกอัญเชิญของคู่แข่งนะครับทำงาน ใน turn นี้สปิริตของเราหนึ่งตัวจะไม่ถูกทำลาย หลังจากเอฟเฟกต์นี้ทำงานวางไม่จ่าย cost การ์ด Nexus นี้ แล้วก็เมื่อ Nexus นี้ถูกวางนะครับ ใน turn นี้สปิริตทั้งหมดของคู่แข่งถือว่าเป็นเลเวลหนึ่งแล้วก็ Attack Step ของผู้เล่นทุกคนนะครับเลเวลสอง สปิริตทั้งหมดของคู่แข่ง ที่ต่อสู้อยู่จะ บี พี ลบ สามพัน ใบนี้ค่อนข้างดีใส่ใบหนึ่งพอ เพราะว่า cost มันค่อนข้างเยอะต้องใช้ Catalyze เรียกมาถึงจะคุ้ม ใบต่อมานะครับเป็นของ magic บ้าง บุปผาไล่ลำดรอ มีความสามารถคือ เมื่อ soul core อยู่ใน trash เรา บุปผาไล่ลำดรอในใน trash เราหนึ่งใบจะกลับขึ้นมือใน end step ของเรา เอฟเฟกต์นี้ใช้ได้ไม่เกิน turn ละหนึ่งครั้งนะครับ แฟตนะครับ ใน turn นี้สปิริตของคู่แข่งหนึ่งตัว บี พี ลบ สามพัน เมื่อสปิริตนั้นกลายเป็นศูนย์นะครับ บี พี ศูนย์ โดยเอฟเฟกต์นี้ทำลายสปิริต ทำลายสปิริตนั้น และเราจั่วการ์ดหนึ่งใบ ใบนี้ใส่สองใบนะครับ อืม ใบต่อมานะครับ อืม แป๊บนะครับ โอเค ใบต่อมาครับโยไรสปาร์คมีความสามารถคือหลังจากเราเสีย life burst จะทำงานนะครับ ใน turn นี้ spirit ของคู่แข่ง สอง ตัว บี พี ลบ ห้าพัน ทำลายสปิริตที่กลายเป็นศูนย์โดยเอฟเฟกต์นี้ จ่ายแฟตนะครับ เพื่อสั่งใช้แฟต จ่าย cost สั่งใช้แฟตเราจั่วการ์ดหนึ่งใบ ใน turn นี้สปิริตของเรา หนึ่ง ตัว บี พี บวก สองพัน ใบนี้ไว้เด้งจั่วนะครับ ใบนี้ใส่ สาม ใบ อืม ใบต่อมานะครับ จังหวะร่ายรำแห่งจิตวิญญาณ Soul Burst นะครับ หลังจากเราเสีย life นะครับ สามารถเลือกระบุ spirit หรือ ultimate คู่แข่งหนึ่งตัว ใน turn นี้ spirit หรือ ultimate นั้นจะไม่โจมตีหรือป้องกันไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นสามารถจ่ายแฟตนะครับ ใน turn นี้ spirit หรือ ultimate ของคู่แข่งหนึ่งตัว บี พี ลบ หกพัน นะครับทำลายสปิริตหรือ ultimate ที่กลายเป็นศูนย์โดยเอฟเฟกต์นี้นะครับ ใบนี้นะครับเราใช้คู่กับซึรุนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเรา brave ไปแล้ว แต่มันยังมีตัวที่มีค่า cost เยอะกว่าซึรุ และเขาสั่งป้องกันเราใช้ใบนี้ เออ มันเป็นเอฟเฟกต์อืม เป็นเอฟเฟกต์ burst นะครับ ถ้าเกิดอีก ถ้าเกิดเราเจออีกฝ่ายนะครับ มีตัวเข้าคอร์สเยอะเราสั่งใช้ burst ใบนี้มา อีกฝ่ายเลือกบล็อกไม่ได้หนึ่งตัว เออ เราอะเลือกอีกฝ่ายบล็อกไม่ได้หนึ่งตัวทำให้อีกฝ่ายนะครับบล็อกไม่ได้ อืม อีกฝ่ายก็จะโดน double symbol ไป หรือถ้าเกิดเรารวมร่างซึรุเยอะๆ ก็จะกลายเป็นหลาย gem หน่อยอะมันก็จะแทบปิดเกมได้เลย ใบนี้นะครับใส่ไปสามใบ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการบอกแนวทางการจัด deck สีเหลืองสาย เจ้าหญิงสงครามซึรุนะครับ ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆไปบ้าง อืม ก็ขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็ขอจบ part เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ